อ้าวไอพีมเข้ามาดูคนแรกเลย เฮ้ยไอ้นี่นี่ พิมพ์มาอย่างนี้ เดี๋ยวรอออกมาก่อน ไอพีทไปดูไอพิมพ์ที่มันออกไปยังพี่จะตามมัน ไอพิมพ์ เองอ่ะมันกระจอกเว้ย ถ้าได้จริงอ่ะมันเลือกเบเบดหนึ่งตัวเราใช้ที่ชุดไอพีมาสู้กับเราดิ รับกันได้เลยว่าวันนี้สนามไหม เออ ถ้าหมุนนานๆมันมีไฟด้วยนะเว้ยพีทอันเนี้ยลูกข่างอันเนี้ยไอ้ลูกข่างอ่ะ
นี่ไง
แต่ต้องเป็นในความมืดนะเว้ยถึงจะมีอ่ะ นี่
เนี่ยเดี๋ยว
แล้วส่งไนท์ชิลเข้าสนาม
เนี่ยเดี๋ยววันไหนเนี่ยเราจะได้สินค้าใหม่ของไฮโยเจลลี่
คือ
ไม่ใช่เดี๋ยวสินค้าใหม่ของพี่โอเจน
คือ
แต่ไม่ใช่ไฮโยเจล
อ้าวดีโย่บรใครดูอยู่เนี่ย เบเบดลูกข่างปะทะเบเบดเอง